พลังงานแรนดอม กำลังจะบอกคุณว่า คุณกำลังจะมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโต เข้ามาในดวงชะตา ในเร็วๆนี้เลยนะคะไพ่ใบนี้เป็นคิงถือเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้มันใหญ่มากๆเลย ระดับเงินล้าน สิบล้านร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน ล้าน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 เลยนะคะ จะมาจากทางใดเนาะ อ่า มาจาก โลกอินเทอร์เน็ต มาจากโลกโซเชียลนะคะ ใครที่ทำงาน เกี่ยวข้องกับโลกโซเชียลค้าขายออนไลน์ทำงานออนไลน์คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเลยนะคะ ใหญ่แค่ไหน แล้วแต่ที่สุดของแต่ละคนนะ จะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านร้อยล้านพันล้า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 นแล้วแต่ที่สุดของแต่ละคน และหลายๆคนอาจจะชอบเสี่ยงดวงเพราะฉะนั้นสื่อนำโชคของคุณคือเบอร์โทรศัพท์ของคุณเองแล้วก็สื่อจากโลกโซเชียล จากคลิปต่างๆที่เขามาให้โชคกับคุณนะคะ จะมาจากทางด้านใดอีก อ่านะคะอย่าลืมนะ ทำบุญเป็นประจำเลย ไม่ต้องรอให้มีโชคมีลาภแล้วค่อยทำ ทำบุญกับศาสนาทำทานกับสังคมแบ่งปันผู้ยากจนผู้ยากไร้ ทำบุญกับบุพการีสร้างบุญสร้างกุศลเป็นประจำอย่าหวังสิ่งใดตอบแทนเพราะว่าถ้าคุณได้โชคมาคุณจะไม่ต้องมีทุกขลาภนะคะ สร้างสิ่งปลูกสร้างสาธารณะ หน้านี้หน้ากฐินแล้วนะ สร้างบุญกฐินไว้รอเลย อ่าโชคเข้ามาครั้งนี้ ไม่ธรรมดาเลย คุณจะมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บได้สร้างบุญสร้างทานไปตลอดชีวิตของคุณนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่สี่เหรียญ มีจนไม่มีที่จะเก็บนะคะโอ้ใครที่คิดว่า พลังงานนี้คำทำนายนี้เป็นของคุณ พิมพ์สาธุน้อมรับความรวยความปังครั้งนี้ไปเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้เพื่อ ยืนยันว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณคุณกำลังจะรวยจะเฮงจะปัง เร็วๆนี้เลยนะคะ